ระบบการจัดการเรียนรู้ในอดีตนั้น ครูเป็นผู้ออกแบบและนักเรียนเป็นฝ่ายปฏิบัติ และเป็นแต่เพียงฝ่ายรับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้โดยไม่ต้องรอครู หรือสถาบันการศึกษา ดังนั้นการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 สำหรับผู้เรียนกลุ่มดิจิทัล จึงต้องมีการปรับเปลี่ยน ซึ่งการจัดระบบการเรียนรู้ผ่านเครือข่าย จึงเริ่มมีการพัฒนาขึ้นโดยสถาบันการศึกษาหลายแห่ง ซึ่งเห็นความสำคัญในการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษาของตนเองเข้าสู่ระบบดิจิทัล ตอบสนองต่อผู้เรียนด้วยระบบต่างๆ ที่คอยสนับสนุนการเรียนรู้ผู้เรียนให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองอย่างเต็มศักยภาพนะครับ เต็มประสิทธิภาพเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการของผู้เรียนแต่ละคน สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตสุภัสสารนอกอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการเรียนครั้งที่3นะครับของ ครั้งที่3แบบออนไลน์นะครับของรายวิชาโปรแกรมประยุกต์สำหรับการเรียนการสอนบนเครือข่ายนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันก็เป็นเรื่องการเรียนในหัวข้อเรื่องแนวคิดนะครับหรือว่าหลักการเกี่ยวกับ ระบบการจัดการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายนะครับหรือกับหัวข้อภาษาอังกฤษที่ตรงกับคำว่า Learning Management System นะครับ ระบบการจัดการเรียนรู้ e-learning นะครับหรือว่า Learning Management System นะครับตัวย่อก็คือ LMS นะครับก่อนที่เราจะพูดถึงตัวระบบ LMS นะครับเรา มาดูความหมายของการจัดการเรียนรู้ก่อนนะครับนักการศึกษาเนี่ยได้ให้ความหมายไว้หลายท่านนะครับอย่างเช่นท่านอาจารย์สุมนอมรวิวัฒน์เนี่ยนะครับ ได้ให้ความหมายของการจัดการเรียนรู้ไว้ว่า คือสถานการณ์อย่างหนึ่งที่มีสิ่งต่อไปนี้เกิดขึ้นนะครับได้แก่มีความสัมพันธ์ และมีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนผู้เรียนกับผู้เรียนผู้เรียนกับสิ่งแวดล้อมและผู้สอนกับสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งหมดเกิดความสัมพันธ์และมีปฏิสัมพันธ์ก่อให้เกิดการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆนะครับซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถนำประสบการณ์ใหม่ๆนั้นไปใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่าการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วระบบการจัดการเรียนรู้คืออะไรนะครับมาดูความหมายของคำว่าระบบบ้างนะครับระบบตรงกับภาษาอังกฤษนะครับในคำว่าภาษาอังกฤษว่า system นะครับ SYSTEM นะครับซึ่งพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความหมายไว้ว่านะครับระบบเนี่ยหมายถึงระเบียบเกี่ยวกับการรวมสิ่งต่างๆซึ่งมีลักษณะซับซ้อนให้เข้าลำดับประสานเป็นอันเดียวกันตามหลักเหตุผลทางวิชาการนะครับหรือหมายถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งมีความสัมพันธ์ประสานเข้ากัน โดยกำหนดรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับคำว่าระบบการจัดการเรียนรู้นะครับจึงหมายถึงการรวมสิ่งย่อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านการจัดการที่เกี่ยวข้องกับด้านของการ จัดการเรียนรู้การเรียนการสอนนะครับทั้งหมดเนี่ยเอามารวมนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอามารวมกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับโดยที่มีวัตถุประสงค์หรือความมุ่งหมาย ไปในทางเดียวกันอย่างเดียวกันนะครับเช่น ระบบของ ราชการแผ่นดินนะครับระบบของการศึกษานะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของระบบของการจัดการเรียนรู้นะครับผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าระบบการจัดการเรียนรู้แบบ e-learning เนี่ยนะครับ LMS เนี่ยนะครับก็จะหมายถึงระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีเครื่องมือที่สำคัญสำหรับผู้สอนผู้เรียนและผู้ดูแลระบบนะครับก็อย่างเช่นเครื่องมือตรงนี้ก็อาจจะได้แก่ระบบการจัดการรายวิชานะครับระบบการจัดการข้อมูลบทเรียนระบบการจัดการการสร้างเนื้อหารายวิชาระบบจัดการเครื่องมือวัดและ ประเมินผลการเรียนรู้นะครับระบบจัดการผู้เรียนนะครับระบบเครื่องมือช่วยจัดการเรื่องการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์นะครับระบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ต่างๆนะครับ ช่วยในการสื่อสารต่างๆนะครับก็อย่างจะเช่นเรื่องของการใช้ บอร์ดนะครับเว็บบอร์ดนะครับการติดต่อผ่านอีเมลการติดต่อผ่านแชทการติดต่อผ่าน meeting แอปต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าหากเราสรุปองค์ประกอบหลักของระบบ LMS แล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ระบบด้วยกันนะครับ ซึ่งระบบแรกเนี่ยก็ได้แก่1นะครับเป็นระบบการจัดการรายวิชานะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า Course Management System นะครับระบบนี้ก็ได้แก่เครื่องมือช่วยสร้างรายวิชานะครับเครื่องมือที่ช่วยจัดทำและนำเข้าเนื้อหาของรายวิชานะครับหรือว่าเครื่องมือที่ช่วยจัดทำแหล่งค้นคว้าข้อมูลอะไรต่างๆในรายวิชาทำกิจกรรมเสริมในรายวิชานะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวใจหลักของการเรียนเลยนะครับเพราะว่า ถ้าขาดระบบการจัดการรายวิชาไปผู้เรียนเข้าไปเนี่ยนะครับก็ไม่มีวิชาที่จะเรียนไม่มีเนื้อหาที่จะเรียน ก็ไม่สามารถที่จะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ได้นะครับ ระบบที่2นะครับก็คือระบบบริหารจัดการข้อมูลผู้เรียนนะครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับหากมีรายวิชามากมายมีรายวิชาที่ดีแต่ไม่มีผู้เรียนเข้าหรือผู้เรียนเข้าไปแล้วไม่มีระบบดูแลไม่มี ระบบบริหารจัดการบริการผู้เรียนเนี่ยนะครับ ระบบนี้เนื้อหานี้นะครับ เนื้อหาวิชาต่างๆที่เราสร้างไว้นี้นะครับ ก็อาจจะไม่มีผู้เรียนเข้ามาเรียนเลยนะครับ ระบบที่ว่านี้นะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า User Management System นะครับ ระบบบริหารจัดการข้อมูลผู้เรียนนะครับ ก็ได้แก่นะครับ ระบบบริหารจัดการผู้เรียนในรายวิชานะครับ ซึ่งจะ ระบบซึ่งตัวเนี้ยระบบจะสามารถสร้างกลุ่มผู้เรียนนะครับ สามารถสร้างการตามการเข้าใช้งานได้หลายระดับนะครับ มีระบบตรวจสอบสมาชิก มีระบบตรวจสอบผู้เรียนรายใหม่นะครับ การล็อกอิน การล็อกเอาท์ การเข้าใช้งาน รวมถึงการเก็บรายละเอียดข้อมูลของผู้เรียนนะครับ ข้อมูลการเรียน ข้อมูลเวลาเรียน ข้อมูลของการ ทำแบบทดสอบ ข้อมูลของการ เส้นทางของการเรียนในแต่ละครั้ง แต่ละบท แต่ละวิชาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระบบที่3นะครับ ก็คือระบบ ตรวจสอบกิจกรรมและติดตามประเมินผลนะครับ หรือตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า Test and Tracking Management System นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้ก็อย่างเช่นนะครับ ได้แก่ ไอ้กลุ่มของเครื่องมือช่วยสร้างกิจกรรมนะครับ ช่วยสร้างแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ พวก การติดตามนะครับ ตรวจสอบหรือว่าการให้ข้อ feedback เกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับการบ้านนะครับ รวมไปถึง ระบบของการทดสอบนะครับ การประเมินผลการเรียนนะครับ ซึ่งจะเป็นพวกคลังข้อสอบเป็นเนื้อหาของข้อสอบอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เมื่อผู้เรียนล็อกอินเข้ามาและเรียน ในรายวิชาแล้วเนี่ย ผู้เรียนก็ต้องรู้ วิวัฒนาการของตัวเองนะครับ ว่าเรียนไปกี่บทแล้ว แต่ละบทเนี่ยเรียนรู้เนื้อหาเรื่องอะไรบ้าง มีผลการเรียนเนี่ยผลคะแนนสอบเนี่ยได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็มีการวัดประเมินผลอยู่ในเลเวลในระดับดีปานกลางระดับ เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถประเมินตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเริ่มเรียนใหม่นะครับ แล้วก็เข้ามาทดสอบทำกิจกรรมใหม่ แล้วก็ประเมินผลใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระบบที่ 4 ก็คือระบบการจัดการนะครับ ระบบจัดการการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็คือระบบภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า Communication Management System นะครับ ซึ่งเป็นส่วนส่งเสริมในการเรียนให้ผู้เรียนมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ทั้งระหว่างผู้สอนต่อกับผู้สอนนะครับ กรณีอาจมีผู้สอนผู้ช่วยสอน หรือมีวิชานี้มีผู้ทำคอนเทนต์หลายคนนะครับ หรือว่าผู้สอนกับผู้เรียนนะครับ หรือว่าผู้เรียนกับผู้เรียนนะครับ หรือว่าทั้งผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ ซึ่งทั้งหมดจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน และสามารถมีช่องทางในการสื่อสารกันได้ทั้งที่เป็นแบบออฟไลน์ หรือว่ารวมไปถึงแบบออนไลน์นะครับ อาจจะใช้เรื่องของอีเมล เรื่องของ chat room เรื่องของ กระดานสนทนา เรื่องของ การให้ ข้อมูลผ่าน news หรือว่าการให้ข้อมูลผ่านข่าวสารอะไรต่างๆของรายวิชานะครับ ทั้งนี้นะครับระบบ LMS ที่กล่าวมาทั้ง 4 ระบบเนี่ยนะครับส่วนประกอบทั้ง 4 ระบบเนี่ยนะครับก็จะมีตัว ที่เป็นรับรองมาตรฐานนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษตัวย่อจะเรียกว่า SCORM นะครับ SCORM นะครับ ซึ่งตัว SCORM เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว LMS เนี่ยนะครับต่าง LMS กันเนี่ยเข้ามาใช้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันได้นะครับ ตัว SCORM เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ SCORM ก็คือ ภาษาอังกฤษจะตรงก็กับคำว่า Shareable นะครับ Share นะครับ Shareable Content Object Reference Model นะครับ ซึ่งตัวนี้มีที่มาจากการที่ e-learning เนี่ยนะครับมีการพัฒนากันแบบ รับความนิยมแล้วพัฒนากันหลากหลายในแต่ละสถาบันนะครับ ต่างก็มีแพลตฟอร์ม มีตัว LMS เป็นของตัวเองนะครับทำให้ สภาพแวดล้อม ของ LMS ของแต่ละมหาลัยของแต่ละหน่วยงานองค์กรมันมีความแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นมาตรฐานของ e-learning เนี่ยก็เลยต้องมีระบบตัวกลางนะครับ เพื่อที่จะทำให้ มีกลไกในการรักษามาตรฐานนะครับ โดยตัวหน่วยงานที่เรียกว่า AICC เนี่ยนะครับก็คือ Airline Industry Computer Based Training Committee เนี่ยนะครับ ก็ได้ออกแบบนะครับตัวของเรื่องของมาตรฐาน e-learning ขึ้นนะครับ ตัวมาตรฐาน e-learning เนี่ยนะครับก็คือตัว SCORM ตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งตัว SCORM ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวที่กำหนดให้ แต่ละแพลตฟอร์มแต่ละ LMS เนี่ยนะครับ มีสามารถที่จะ เอาส่วนประกอบนะครับต่างๆในหลักสูตรในตัว LMS ของตัวเองเนี่ยมาใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็คือตัว Shareable Content Object นะครับในลักษณะของรูปแบบของ Metadata นะครับที่สามารถติดต่อระหว่างกันได้นะครับในโลกมาตรฐานของ3องค์ประกอบนะครับ ก็คือตัว Content ตัว Service แล้วก็ตัวเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมาตรฐานตัวนี้ก็เรียกว่า SCORM นั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ระบบการจัดการเรียนรู้ e-learning หรือว่า LMS เนี่ยนะครับ ก็คือนะครับมันก็คือเป็นระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการการเรียนการสอนผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยในตัวระบบก็ประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สอน ผู้เรียน ผู้ดูแลระบบนะครับ ผู้สอนเนี่ยสามารถสร้างเนื้อหา สามารถนำเนื้อหา สามารถสร้างสื่อนำสื่อการสอนขึ้นไปสู่ตัวระบบตัวรายวิชาของตัวเองได้นะครับ นะครับแล้วก็สามารถเข้าถึงสามารถบริหารจัดการตัวคอนเทนต์ตัวสื่อของตัวเองได้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ อันที่2ก็คือตัวผู้เรียนเองฝั่งของผู้เรียนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงเนื้อหา สามารถทำกิจกรรม สามารถดูผ่านเว็บนะครับ สามารถดูข้อมูลการเรียนรู้เช็คสถิติการเรียนคะแนนผลอะไรต่างๆ ของตัวเองได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือสามารถเก็บบันทึก ข้อมูลกิจกรรมต่างๆของผู้เรียนเนี่ยไว้ในระบบนะครับ เพื่อผู้สอนเนี่ยบางทีก็ในจบคอร์สไปแล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆของผู้เรียนเนี่ยนะครับไปวิเคราะห์ไปติดตามประเมินผลเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของตัวคอนเทนต์ในระบบ LMS ให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ ซึ่งระบบ LMS เนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับควรมีส่วนประกอบที่สำคัญ 5 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของระบบการจัดการหลักสูตรนะครับ ก็คือตัว Course Management System นะครับ การจัดการหลักสูตรเนี่ยตัวระบบ LMS ควรที่จะแบ่งกลุ่มผู้ใช้งานให้ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่กลุ่มของระดับของผู้เรียนนะครับ เป็น 3 ระดับนะครับ ก็คือ อันแรกก็คือผู้เรียนนะครับล็อกอินเข้าสู่ตัว LMS เข้าหน้าบ้านเข้าเลือกเรียนเข้ารายวิชาเข้าอะไรต่างๆนะครับ ให้มีความสะดวกให้มีความสบายแล้วสามารถเช็ค นะครับ หรือว่าดูสถิติของตัวเองได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือตัวของผู้สอนนะครับ ผู้สอนสามารถที่จะสร้างที่จะ create content บริหารจัดการเนื้อหารายวิชาของตัวเองได้นะครับ ระดับที่ 3 ก็คือตัวผู้บริหารระบบควรจะดูแลหลังบ้านได้ง่ายสะดวกติดต่อกับผู้เรียนผู้สอนได้นะครับ ทีนี้องค์ประกอบที่ 2 ก็คือการสร้างบทเรียนนะครับ การสร้างบทเรียนหรือว่าตัว Content Management System เนี่ยนะครับ ซึ่งการสร้างบทเรียนเนี่ยควรจะประกอบไปด้วยนะครับ เครื่องมือในการช่วยสร้างเนื้อหาที่เป็นแบบ บทเรียนในรูปของทั้งข้อความนะครับ ทั้งบทเรียนที่อยู่ในรูปของรูปภาพ รูปของสื่อต่างๆ สื่อเสียง สื่อภาพนะครับ หรือว่าสื่อภายนอก รวมไปถึงสื่อมัลติมีเดียต่างๆ ต้องมีความหลากหลาย ผู้เรียนสามารถสร้างได้ สามารถที่จะรองรับความต้องการของผู้สอนไม่ใช่ผู้เรียนนะครับ ของผู้สอนในการที่จะทำคอนเทนต์ขึ้นไปให้ผู้เรียน ได้เรียนได้ง่ายที่สุดนะครับ อันที่ 3 ก็คือนะครับองค์ประกอบส่วนประกอบข้อที่ 3 ก็คือระบบการทดสอบและประเมินผลนะครับ หรือว่าตัว Test and Evaluation System นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับจะต้องประกอบไปด้วยระบบคลังข้อสอบนะครับ สามารถทำข้อสอบและตรวจข้อสอบได้โดยอัตโนมัติ มีเฉลยอะไรให้หมดนะครับ มีรายงานสถิติคะแนนของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ ผู้สอนสามารถที่จะเข้ามาดูวิเคราะห์ได้ ผู้เรียนสามารถที่จะเห็นสถิติเห็นคะแนนของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญตัวที่ 4 ก็คือระบบส่งเสริมการเรียนนะครับ ก็คือต้องมี Course Tool นะครับ Course Tools นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ หรือว่าผู้เรียนกับผู้เรียนเองนะครับ ก็คือตัวที่ช่วยในการสร้างปฏิสัมพันธ์ใน คอร์สในรายวิชานั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นการแชทอาจจะเป็นการ meeting อาจจะเป็นการ ออนไลน์ผ่านตัวช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อให้เกิดตัว community ภายในวิชาเกิดขึ้นนะครับ ให้วิชาไม่เงียบเหงาเกินไป นะครับ ตัวส่วนประกอบที่ 5 ก็คือส่วนของระบบการจัดการข้อมูลก็คือ Data Management System นะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ มันคือส่วนของระบบการจัดการไฟล์ การจัดการโฟลเดอร์ ผู้สอนอาจจะมีการเก็บข้อมูล เก็บเอกสาร เก็บ สถิติต่างๆนะครับ โดยตรงนี้ผู้ดูแลระบบควรจะดูแลและกำหนดให้ และเข้าถึงได้ง่าย เป็นระบบระเบียบหาเจอได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปการเรียนของวันนี้นะครับซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 3สำหรับรายวิชาโปรแกรมประยุกต์เพื่อการเรียนรู้บนเครือข่ายนะครับ ในหัวข้อเรื่องของ เกี่ยวกับระบบการจัดการเรียนรู้ของ e-learning นะครับ หรือว่าตัวระบบ Learning Management System นะครับ ตัวย่อคือ LMS นะครับ ก็ สำหรับนักเรียนนะครับ นักศึกษาหรือว่าท่านผู้ฟังนะครับที่ ไม่ได้ฟังคลิป ก่อนหน้านี้นะครับผู้ที่พูดถึง ในความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน Spotify นะครับ Spotify นะครับ แล้วก็ search Dr. Krit Podcast นะครับ ท่านก็จะเจอเนื้อหาให้ฟังย้อนหลัง รวมถึงเนื้อหาประเด็นสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับการศึกษาการจัดการเรียนการสอน และก็เทคโนโลยี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในเนื้อหาเรื่องของ LMS นะครับ หรือว่า Learning Management System ก็คงจะขอสรุปและขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ